ออกมา
ถั่วฝักยาวเพิ่งจะเก็บได้ประมาณ
ห้างวดเองโอ้โหกำลังได้ตังค์เลยอะ
ห้างวด
ไม่มี
ฝั่งไหนนู่นเหรอ
นู่นฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้
สองคนไปชัดยืนดูอยู่เขาให้คำไปช่วยมันจะไปช่วยยังไงอะเราไม่มีอะไรนะ เอาไม่ทันอ่ะขนาดนั้นยังโดนไปเท่าไหร่ตัวเลยเอาไม่ทันอ่ะ
ออกไปที่ชัด เออหัวหน้า แค่แค่นี้ได้ไหม ตัวน้ำท่วมอ่ะ ที่พงส่งไฟขาย
มันมืด มันแต่มันมืด
ออกได้ไปวันหนึ่งแล้วไงค่อยๆมา
ท่วมอกพอดีแล้วไก่เนาะ
นี่ไปยันนู่น
ครับครับ
ไก่ตายไปเยอะไหมล่ะ
ไก่ไก่เป็นไก่ ท่วมไก่ไหม
จะเหลือปลาประมาณยี่สิบตัวไก่
ไก่ยี่สิบตัวเลย
อย่างอื่น
คอกนี้ใช่ไหม
ของนี้ท่วมหมดเลย
คอกเลย
อย่างอื่นมีอีกไหมพวกพืชเกษตร
พืชเกษตรเป็นไง
ที่มันเอาไม่ได้
ไหน
ไม่น้ำมันกระแทกนี่เลยจ้ะ น้ำมันลงมานี่
เราวิ่งมาวิ่งมาตามหลังท่ออย่างที่น้องบอก
โอ้โห
ขนาดช้อนอะไรมีจม
เอาอีกแล้ว
โอ้โหช้อนเชิญ
ไม่เอา
อ๋อนี่
ไม่ได้ออกทีวี
ช้อนกันนั่นน่ะ
ช่วยแหละลืม
ก็ไปได้อะไรไปลืมช่วยได้
ไปซื้อบุหรี่
โอ้โหแม่เจ้า
ให้เอาแบงค์ อืมเปล่า
โอ้ยตำโคกเปล่าเนี่ยนมย่านเด้อ
ไอ้เนี่ยจะทำไงพี่ ตีเที่ยงคืนครับ
นะ
ครับ มันมาท่วมหนักประมาณตีหนึ่ง
อือฮึ แล้วเก็บเข้าของหนีทันบ้างไหมเนี่ย
มันเก็บได้แต่แค่นี้ครับแต่ตรงนี้มันเก็บไม่ได้
อืม
พวกไอ้เครื่องมือก่อสร้างพวกอะไรเนี่ย มันไปกับน้ำหมด
อืม
ไก่ไปไก่ ต้มไก่ไหม
จะเหลือตายประมาณยี่สิบตัวไก่
ไก่ยี่สิบตัวเลย
อย่างอื่นมี
ต้มพอกนี่ใช่ไหม
ของนี้ท่วมหมดเลย
พอกเลย
อย่างอื่นมีอีกไหมพวกพืชเกษตรอันไหนที่ว่ามันเอาไม่ได้
พืชเกษตรเป็นไง ไหน
ถ้าแมคโคร ถ้าแมคโครมามาลื้อตรงเนี้ยให้มันเดินสะดวก แล้วก็เสริม ถนนตรงเนี้ยมันตัวตรงนี้มันก็เออเออน้ำก็ออก
แล้วฝายฝายก็ทำไปลึกไหมครับหรือว่าเขากินเขากินมาสูงไหมครับ
ไปไปไป
ไม่มีเงิน
เออเออไม่ใช่เพราะเดี๋ยวผมต้องมาทำหมู่เก้าเพราะหมู่เก้าน่าจะรอแล้ว
ถอยมา ถอยมา
ได้ไหม